สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะพามาชั่งน้ำหนักกระต่ายกันนะครับผมว่าแต่ละ สีแต่ละ น้ำหนักจะเท่าไหร่ แต่ละสีแต่ละอายุนะครับจะเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะชั่งสัก กี่ตัวดี1 2 4สัก5ตัวนะครับผมจะชั่งให้ดูสัก5ตัวเนาะโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนเลยนะครับผมสีแรกสีแดงนะครับ กล้องเห็นไหมเนาะ นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากสีแดงกันก่อน เดี๋ยวเช็คกล้องก่อนโอเคน่าจะเห็นกันนะครับ เริ่มตัวแรกจะเป็นนิวซีแลนด์ Red นะครับตัว นิวซีแลนด์ Red หรือ นิวแดงนะครับ อายุ4เดือนนะครับเพศผู้ครับผม เพศผู้อายุ4เดือนนะครับ ดูว่าเขาน้ำหนักเท่าไหร่กันแล้ว โตมากนี่คืออายุ4เดือนนะครับ นี่ สีแดง4เดือนนะครับเดี๋ยวผมพยายามจัดท่านะมัน ลำบากสักหน่อย นี่ ครับจะสังเกตว่ากระต่าย2กิโล3ขีดนะครับผมเห็นไหม นะ2โล3ขีดนะครับผม ลักษณะของกระต่ายนิวซีแลนด์โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกแล้วเอาเดี๋ยวเข้านี่ก่อน นะครับผม ลักษณะของกระต่าย นิวซีแลนด์ Red เนี่ยนะครับผมมันไม่เห็นเนาะผมต้องออกมาข้างนอกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ นิวซีแลนด์ Red เนี่ยสังเกตดูสะโพกเขาใหญ่นะครับตัวเขาจะสั้นสะโพกเขาจะใหญ่นะครับเดี๋ยว เขาไม่เคยโพสท่านะครับเดี๋ยวผมจัดก่อน พยายามจัดก่อนอ่ะดูแค่นี้ก่อนเลยหูเขาหูตั้งนะครับหูตั้ง ตอนจัดโพสท่าสายตาเนี่ยเขาจะเสมอหัวไหล่นะครับผม โอ้ย ดูยากก็ไอตัวนี้ ดูนะครับ นี่ครับ นี่ สวยครับ ตัวนี้เป็นหุ่นค่อนข้างจะหุ่นหมีหน่อยนะครับผมเนาะตัวนี้อายุ4เดือนครับผมนี่ ตลอดเลยครับเนาะโอเคเอาเก็บเข้าไปเก็บไปตัวผู้นะครับผม ต่อไปเราจะชั่งเป็น นิวซีแลนด์ Red ตัวเมียนะครับผม โอ้ย แกะยาก นะครับผม โอ้ยหาที่วาง ตัวนี้ตัวเมีย ตัวเมียนะครับอันนี้3เดือนครึ่งนะครับผม3เดือนครึ่ง อย่าเพิ่งวิ่งโอ๊ยโอ๊ย ประมาณโล9ขีด โล9นะครับประมาณโล9โอ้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 เขาตกใจ นะครับประมาณโล9ขีดครับ ไอ้ตู้หลีน้อย อ่ะ เก็บก่อนนะครับผม โอเคเมื่อกี้ก็ผ่านไป2ตัวนะครับผมเป็นนิวเลฟนะครับผม ตัวเมีย3 เดือนครึ่งประมาณโล9ขีดถึง2กิโลโล9ขีดนะครับผม ตัวผู้ ตัวนี้นะครับผม ตัวผู้เท่าไหร่วะทำไมลืมประมาณ2โล2โล3นะครับตัวผู้ใช่ไหม ดูใหม่ เอาดูใหม่2โล3ครับตัวนี้ฟอร์มหนาครับฟอร์มหนาเลยนี่ ฟอร์มใหญ่เลยตัวนี้นะครับโครงสร้างหนาครับตัวนี้2โล 2.36 นะครับ2โล3ขีด นะครับสวยๆตัวนี้ ค่อนข้างจะนิ่งตัวนี้ค่อนข้างนิ่งมากเลย นะครับผม ก็จะเห็นว่าน้ำหนักกระต่ายจริงๆนะ มันมีความแตกต่างกันนะ อายุใกล้เคียงกันเมื่อกี้3เดือนครึ่งตัวนี้4เดือนนะครับผม ตัวเมีย3เดือนครึ่งตัวผู้4เดือนนะครับผมเห็นว่ามันมีความ แตกต่างกันอยู่ระดับหนึ่งนะ ตัวหนึ่ง2โล3อีกตัวหนึ่ง 1.9 นะครับถึง2โลก็ ห่างกันประมาณ3-4ขีดนะครับผม ก็มันอาจจะขึ้นอยู่กับ มวลน้ำหนักกระต่ายตอนนั้นด้วย ตอนเกิดมาด้วยนะครับผมแต่ว่าน้ำหนักมาตรฐานโตเต็มที่ก็4กิโลครับพี่ เนาะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมพาไปชมตัวสีขาวต่อเลยนะครับลืมบอกไอ้2ตัวนี้เป็นกระต่ายมีใบทั้งหมดนะพ่อแม่นำเข้าครับผม เนาะเดี๋ยวจะพาไปชมตัวต่อไปกันครับผม ตัวต่อไปจะเอาเป็นสีขาวมาชั่งให้ดูนะครับ เรามาต่อกันเลยครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาตัวนี้เป็นนิวซีแลนด์ไวท์นะครับผมอายุ6เดือนนะครับเพศผู้นะครับผมเรามาชั่งน้ำหนักเลยเพศผู้อายุ6เดือนว่าเขาจะ หนักเท่าไหร่นะครับผม เนาะ มาดูกันเดี๋ยว อ้อยปิวมันตัวใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวผมเซฟก่อนโอเค zero แล้ว ดูดิ โคตรใหญ่อะ3.2 ครับผมโอ้ตกอุ้ย เอาไหม นี่ครับ แน่ เอามาประมาณ3.2 เนาะ เห็นกันไหม ครับ 3.2 โลครับผม อุ้ยมันใหญ่จริงๆอ่ะเอาไว้ในตะกร้าแล้วกันเนาะ 3.2 โลครับผม เบิ่มๆเลย เดี๋ยวอุ้มเทียบให้ดู นี่เห็นไหม โตมากอะ นี่จับแบบมั่นใจมันจะอยู่นิ่ง แต่ ถ้าจับแบบไม่มั่นใจหรือจับเผลอจับหลุดหน่อยเหมือนตัวสีแดงครับมันจะดิ้นหลุดอย่างเงี้ยแหละ นะครับผม ใหญ่มากนะเนี่ย นะครับต่อไปเจอตัวเมียกันครับตัวเมีย ไปดูตัวเมียกัน โคตรใหญ่ เห็นไหมกล้องอ่ะ เนี่ยใหญ่มากก็เนี่ยโอ้ ขอดูหน่อยว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่ โอ้ตัวนี้ เท่าไหร่เนี่ย 3.5 3.5 ครับตัวนี้ โอ้ไปแล้วมันไปแล้ว 3.5 ครับผมนี่ อายุ6 เดือนครับผมไอ้ตัวนี้ก็จะออกแล้วเข้าตะกร้าก่อนแล้วกัน โอ้ ขี้แตกวะเนี่ย นะครับ 3.5 โลครับ อายุ6 เดือนครับผม จากที่เราชั่งน้ำหนักไปนะครับผมอายุ6 เดือนน้ำหนักจะอยู่ที่ 3.5 โลนะครับผม 3.2 ถึง 3.5 โลดังนั้น เมื่อโตเต็มที่นะครับผมเมื่อโตเต็มที่คือ1 ปี 8 เดือนถึง2 ปี กระต่ายนิวซีแลนด์น้ำหนัก ทะลุ4 กิโลแน่นอนครับผม เนาะนี่คือข้อสรุปของเรานะครับผม แล้วก็จากที่ชั่งดูนะครับผม เราก็จะเห็นด้วยว่า กระต่ายเนี่ย มีน้ำหนัก ที่มีความแตกต่างกันนะครับผม แม้ตัวที่เกิดไล่เลี่ยกันอย่างเช่น 3.5 เดือนกับ 4 เดือนน้ำหนักห่างกันประมาณ 4 ขีด น้ำหนักห่างกันประมาณ 4 ขีดนะครับผม จะเห็นได้อย่างชัดเจนในส่วนนี้นั่นหมายความว่าน้ำหนักกระต่ายโดยรวมแล้วขึ้นอยู่กับ น้ำหนักตอน แรกเกิดด้วย นะครับผมเนาะ ดังนั้นเขาจึงเฉลี่ยกันนะครับเราพูดกันว่านิวซีแลนด์เนี่ยจะโตอยู่ที่4 กิโลถึง 5 กิโลนะครับผมจะอยู่ระหว่างนี้ถ้าตัวไหนน้ำหนัก แรกเกิดน้ำหนัก เบิ่มๆหน่อยก็จะอยู่อาจจะถึง 4.5 4.6 โลนะครับบางตัวอาจถึง 5 กิโลเลย นะครับผมแต่ถ้าตัวไหนน้ำหนัก หลั่นลงมานะครับผมก็จะอยู่ประมาณ อยู่ที่4 กิโลอยู่ประมาณ 3.9 ถึง 4 กิโลได้นะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมจากกระต่ายที่ฟาร์มเราที่ชั่งให้ดูนะครับ ไปเมื่อกี้คือ 3.5 เดือน 4 เดือนแล้วก็ 6 เดือนนะครับผม น้ำหนักกระต่ายดูแล้ว โตเต็มที่ ยังไงก็ถึง 4 เดือนหรือทะลุน้ำหนักยังไงก็ถึง 4 กิโล นะครับผมหรือทะลุ 4 กิโลแน่นอนเมื่อโตเต็มที่นะครับผม เนาะ ดูครับเบิ่มเบิ่ม <laughs> ดูไอ้ตัวนี้มันยังเบิ่มอยู่เลยเนี่ย ตัวผู้นะเนี่ย ดูมันกินนะครับโอเคครับมันก็อัปเดตให้กัน เล่ากันฟังให้กันฟังนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ